สวัสดีครับมื้อนี้กับมาพ้อกับบ่าวนองเนาะเดี๋ยว ผมสิพาไปเบิ่งปลาเข็งเนาะครับเนาะผมเลี้ยงปลาเข็งไว้ใส่กันกับปลานิล ไว้เดือนหนึงแล้วล่ะครับก็บ่ได้อัปเดตจักเทื่อเนาะ ไปเบิ่งเลยครับผมแล้วเนาะครับเนาะก็จะพาไปเบิ่ง ปลาเข็งกับปลานิลเนาะผมก็เลี้ยงใส่กันไว้ แล้วครับประมาณเดือนหนึงนะก็บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะ ก็มีแต่เว้าคร่าวๆซื่อๆครับก็มื้อนี้ละสิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งเลยครับผม เดี๋ยวสิตักให้เบิ่งเนาะ เบิ่งคร่าวๆเนาะ ตักให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆก่อนครับ ก็ก็เป็นแพใหญ่เนาะ นี่นะครับผมก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคร่าวๆก่อน ก็ตักเขาใส่ ในกระมังให้พี่น้องเบิ่งเนาะผมก็เลี้ยงใส่กันกับ ปลานิล กับปลาเข็ง ว่าสิใหญ่ประมาณใดครับผม นี่ครับจังแม่นปลาเข็งปลาเข็งพันธุ์เพิ่นเนาะ ตัวนี้เป็นพันธุ์ พันธุ์ชุมพรครับผม <laughs> นี่รุ่นนี้พันธุ์ชุมพรเนาะชุมพร นี่แหละครับใหญ่ครับ เดือนเดียวได้ครับนี่โอ้ยจะเป็นใหญ่แห้งครับ ใหญ่อีหลีครับพี่น้องมึงสิล่ะ ตอนซ่อนนะผมก็เลี้ยงใส่กันครับผสมประสานเนาะ ผสมกันกับพวกปลานิลนี่ครับ นี่เป็นปลานิลตัวนี้ยังเป็นปลานิล ปลานิลเกษตรนะครับตัวเพิ่นเอาไห้เฮาว่าหันเนาะปลานิลเกษตรครับ ปลานิลเกษตรก็ใหญ่ไว้ครับ เลี้ยงใส่กันเลยนี่งานเบิด นี่ครับทั้งปลานิลทั้งปลานี่ผมก็ เลี้ยงใส่กันผสมผสานกันเนาะทั้งปลาเข็งงำแน่ นี่ครับม้วนนี่ก็ถือว่า ใหญ่ไว้อยู่ครับ ปกติมันก็อยู่ประมาณ ปลาเข็งนี่สี่เดือนได้ขายครับเต็มที่สี่เดือนเท่าได้ขาย รุ่นนี้ถ้าประมาณเดือนหนึ่งก็สิประมาณสี่สิบโตโลอยู่บ่ครับ ถ้าเขาขายรุ่นนี้เนาะ ตัวเขาต้องขายประมาณ สี่เดือนบ่ครับสี่เดือนเขาต้องขายมันจะได้ราคาดีกว่าเนาะก็สิประมาณ สี่ห้าโตนี่ครับก็สิโลเนาะถ้ารุ่นนี้กับปลานิลปลานิลสิเลี้ยงได้โดนแหน่จักหน่อยประมาณ โดนเติบอยู่ครับปลานิลตัวสิใหญ่เนาะเขาก็ต้องมาเอาพวกนี้ มาเลี้ยงผมก็เลี้ยงผสมผสานกันไว้เนาะ ทั้งปลานิลทั้งปลา เข็งนี่ครับเขาก็เลี้ยงผสมผสานผมว่าซ้ำกันกับต้นไม้นะต้นไม้เขาก็ยังผสมผสานกันเนาะ ปลาเข็งกับปลานิลมันก็อยู่ร่วมกันได้ครับเลี้ยงผสมผสานกัน ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเพราะว่า มันก็ใหญ่ไว้เนาะนี่ครับ ใหญ่ไว้กูโตอยู่เด้ครับ เพราะว่าไปเป็นม้วนเป็นเป็นปลาเข็งพันธุ์เนาะ นี่นะครับม้วนเป็นปลาเข็งพันธุ์ เฮาก็เลี้ยงใส่กันไว้ ถึงเฮามีกระชังเดียวก็สร้างแต่ว่าเฮาเลี้ยงสองอย่าง ทั้งปลาเข็ง ทั้งปลานิลเฮาก็เลี้ยงใส่กัน สิพันธุ์มันบ่กินกันเนาะแต่ว่าอย่าเอาปลาดุกมาลงนี่ครับลงบ่ได้ถ้าปลาดุกนี่ก็ต้องเป็นอีกม้วนหนึ่ง ปลาดุกก็ต้องเป็นกับปลาปึงไปซั่นนะครับ เฮาก็เบิ่งพันธุ์มันใส่กันคือพวกนี้มันกินพืชเนาะเฮาก็ต้องเอามาใส่กันมันกินพืช กับผสมประสานใส่กันก็ถือว่า ผมก็เลี้ยงได้อยู่ครับ ก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่า ปลานิลผมก็เอาขึ้นมาโดนเพราะว่ามันก็สิ อย่ามันนอกน้ำเนาะ แต่ปลาเข็งมันทนเลยครับปลาเข็ง พวกปลานิลนี่มันสิ นอกน้ำไว้เนาะ เพราะว่าเขาก็เลี้ยงประมาณนี้ครับประมาณให้มันได้สามสี่โตโลครับพอค่อยขายน้อมก็ใหญ่เพราะว่าหัวกระเรียนเลี้ยงได้เดือนหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ค่อยพอกับบ่าวนองอีกเนาะครับเนาะในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวสิพาเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆครับผม อย่าลืมกดติดตามกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้บ่าวนองแน่จังสิได้เฮ็ดต่อๆไปครับผมสวัสดีครับ